สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะมาเรียนรู้วิธีการใช้ React DevTools นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่จะมาพัฒนาแอปพลิเคชันด้วย React.js นะครับหรือใครก็ตามนะครับที่อยากจะมาเป็น React Developer นะครับเครื่องมือตัวนี้บอกเลยว่าดีมากนะครับแล้วก็วันนี้จะพามาดูว่าจะใช้งานยังไงนะครับในการที่เราจะใช้ในการ debug แอปพลิเคชันของเรานั่นเองนะครับซึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็เครื่องมือตัวนี้เนี่ยมันเป็น extension นะครับที่ทุกคนสามารถไปติดตั้งใน Chrome ได้นะก็จะชื่อตามนี้เลยนะครับ React Developer Tools นะครับทุกคนก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งใน Chrome ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากติดตั้งเนี่ยนะครับก็มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับทีนี้วิธีการใช้งานก็คือ นะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับเป็นแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็ถ้าใครอยากจะ ลองใช้งานนะให้ทุกคนไปติดตั้ง Project React ก่อนนะครับโอเคจากนั้นเนี่ยนะครับให้ทุกคนนะครับคลิกขวาแล้วก็ inspect นะครับผมหลังจากที่ทุกคนรันตัวแอปขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้มาที่ตัว Chrome DevTools นะฮะ แล้วทุกคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดทุกคนให้มันอยู่ด้านล่างเนี่ยทุกคนสามารถกดตรงนี้ได้เห็นไหมนะครับที่เป็นลูกศรนะครับตรงนี้นะแล้วก็เลือกมาที่ components นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะย้ายมาด้านขวาแล้วกันนะครับ นี่นะครับทุกคนก็จะเห็นว่านี่เลยนะครับมันก็จะมีหน้าตานะครับหรือว่าข้อมูลที่บอกเราตามนี้เลยนะอันนี้เป็นแอปเริ่มต้นของเราใช่ไหมมันก็จะมีแค่ component app นะครับซึ่งก็คือจะเป็น component ตัวนี้เห็นป่ะ นะครับแล้วด้านขวาตรงนี้ครับข้างใน component app เนี่ยมันมี props อะไรบ้างมี hooks อะไรบ้างที่เราใช้นะครับแล้วก็ถูก render โดยอะไรนะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็คือจะเป็นตัว create root แล้วก็ react DOM นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ source ตรงนี้นะครับโอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับอย่างเช่น hooks ตอนนี้นะครับเรามีแค่ตัว ที่เป็น use state ตรงนี้ใช่ไหมนะครับตรงนี้เราสามารถคลิกตรงนี้ได้นะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยากจะรู้ใช่ไหมว่าไอตัว state ตรงนี้มันคืออะไรนะครับทุกคนสามารถคลิกมาตรงนี้ได้นะครับก็คือ parse hook names นะครับ คลิกมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถรู้ได้แล้วว่าไอตัวเนี้ยมันเป็น state ของ count นะครับหรือว่าก็คือ count state นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีค่าเริ่มต้นอยู่ที่0นะตามนี้เลยนะครับทีนี้นะครับ props นะฮะซึ่งแอปตัวเนี้ยไม่ได้มีการรับ props อะไรมานะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาลองสร้าง component อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอามาใช้งานในแอป component นะก็ไปสร้างโฟลเดอร์เลยนะครับชื่อว่า components แล้วก็มีไฟล์นะครับอันนี้ผมจะเอาเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า data list แล้วกันนะครับ .jsx นะครับ โอเค ทีเนี้ยใน app component เนี่ย เดี๋ยวผมจะมีการ import use effect มานะครับ โอเค จากนั้นเนี่ย ผมก็จะมาเรียกใช้ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบการยิง API นะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะติดตั้งเป็นแพ็กเกจอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็น Axios นะครับผม โอเค ทีนี้ก็ import มานะครับ จากนั้นนะครับใน use effect นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีการสร้างนะครับเป็นฟังก์ชันนะจริงๆผมสร้างข้างนอกนี้ก็ได้นะครับ ก็คือผมจะสร้างฟังก์ชันชื่อว่า fetch API นะครับ โอเคฟังก์ชันตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็น async แล้วกัน แล้วก็ข้างในนี้นะครับ ผมจะสร้างตัวแปร response ขึ้นมา แล้วก็ await นะครับ ตามด้วยเรียกใช้ axios นะครับ get ผมก็จะยิงไปที่ https://jsonplaceholder.typicode นะครับ .com/ เอาเป็น post แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้หลังจากผมยิงได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ข้อมูลเก็บไว้ใน response ผมก็จะเดี๋ยวผมจะมี state ตัวใหม่แล้วกันชื่อว่า data แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ set data นะครับ ค่าเริ่มต้นตรงนี้ก็จะเป็นเอาเป็น string เปล่าก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ผมจะมีการเรียกใช้นะครับฟังก์ชัน set data แล้วก็ผมจะดึง response มาเข้าถึง data ของมันเพื่อไปอัปเดตข้อมูลให้กับstate ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยมาเรียกใช้ในนี้นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยกด save ดูนะ ทีเนี้ยกลับมาที่ Chrome นะครับที่แอปของเรา อ่ะแล้วทีนี้นะครับทุกคนนะฮะจะสังเกตว่าตอนนี้เรามีอะไรเพิ่มมา ก็คือจะเป็น hooks ใช่ไหมฮะที่เพิ่มมาเห็นปะก็คือจะเป็น effect นะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง refresh ให้ดูนะครับ ตรงนี้ข้อมูลไม่มาเดี๋ยวก่อนนะ ผมมาเช็คก่อนอ้อผมเขียนผิดตรงนี้ อ่ะโอเคนะครับ ก็จะเห็นว่าหลังจากที่ผมเนี่ยมีการ fetch ข้อมูลใช่ไหมนะครับ สร้าง request ไปที่ API ตัวนี้แล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลไปที่ state ปุ๊บ ทุกคนสังเกตไหมว่าไอตัว state ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อมูลมาแล้วเห็นป่ะ เนี่ยเราก็สามารถดูค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ เราก็สามารถ expand prop value ได้นะครับ มันก็จะมีค่าในนี้เลยเห็นไหมนี่ครับ ก็เนี่ยตรงนี้เราไม่ต้องไป console log เลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถ debug หรือว่าดูค่าที่ DevTool นะครับของ React ได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีค่าตามนี้ อ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดึงค่ามาแล้วก็แสดงนะ เดี๋ยวผมไปที่ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมมาหาเป็น component นะครับ สักตัวหนึ่ง อย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยวผมลองเอาเป็นตัวอะไรดี เอาเป็น table นะครับผม นี่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาข้อมูลนะครับมาแสดงให้ทุกคนดูนะ ก็ ผมจะเอาจาก JSX ตรงนี้นะครับ ก็ copy มาเลยนะครับ แล้วก็ผมจะไปที่ data list นะฮะ แล้วสร้าง component ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งผมจะเอามาวางใส่ตัวนี้นะครับผมโอเค format นิดนึงนะฮะ ทีเนี้ยข้อมูลนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับที่แอปของเรา มันจะมีอะไรบ้างตรงนี้ มันจะมีในส่วนของเดี๋ยวผมมาดูข้างในนะ expand ออกมานะครับ มันจะมีเป็น title กับ body แล้วก็มี ID ใช่ไหมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะมีการส่งค่ามาให้กับ component data list นะครับ ก็มาที่ app.jsx นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ import component data list มานะครับ แล้วก็เอามาเรียกใช้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ data list นะครับ โอเค ทีเนี้ยผมก็จะส่งข้อมูลไปนะครับ ก็คือจาก state data นะครับ ผมก็จะส่งผ่านทาง prop ที่ชื่อว่า data นี่แหละนะครับ ชื่อเดียวกัน โอเค หลังจากส่งมาปุ๊บนะครับ ผมก็จะมาที่ data list แล้วก็รับค่าเข้ามาก็คือเป็น data นะครับทีนี้นะครับ เอาข้อมูลมาแสดงกันนะ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น id นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ title แล้วก็ ในส่วนของ body นะ อันนี้ผมเอาเป็น content แล้วกัน โอเคนะครับ สุดท้ายก็อันนี้ลบทิ้งไปก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ใน tbody เดี๋ยวผมลบพวกนี้ทิ้งไป ให้มันเหลือแค่ตัวเดียว เพราะว่าเราจะ loop ข้อมูลแล้วก็เอามาแสดงนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ลบไปนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มาทำการ loop ข้อมูลแล้วก็เอามาแสดงกันนะครับ ผมก็จะ ดึงนะครับตัว data prop มาเลยนะครับ แล้วก็ใช้ method map เลยในการ loop นะครับ อ่ะ ก็จะรับค่ามานะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะ return นะครับ จากนั้นผมก็จะย้าย tr เนี่ยเข้าไปในนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็เอาค่ามาแสดงได้ อย่างเช่นผมก็จะเข้าถึง val.id นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็น val.title นะครับผม สุดท้ายก็คือจะเป็น val.content นะครับ อ่ะ ตามนี้เลย กด save ไปนะครับ ทีนี้มาดูที่ Chrome ทุกคนก็จะเห็นนะ ตอนนี้เรามีค่ามาแสดงอะไรเห็นปะนะครับ ก็แสดงในตารางตามนี้เลยนะครับ จากนั้นมาดูที่ตัว เครื่องมือ debug ของเรานะครับทุกคน อ่ะ ก็ตอนนี้ข้างในแอป Component เนี่ย มันก็จะมี Component อีกตัวหนึ่งใช่ไหม ชื่อว่า data list นะฮะ เราก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้นะครับ เนี่ย เวลามี error อะไรเขาก็จะขึ้นนะครับ เป็นไอคอนแบบนี้เลยนะ กากบาท แล้วก็มีแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยเนี่ย เราก็สามารถดูว่าเออ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในแอปพลิเคชันของเรา และเราก็สามารถที่จะ debug ได้เลยเนี่ย อย่างเช่นตรงนี้เขาแจ้งว่า เราจะต้องมีการใส่ unique key prop นะครับ ให้กับตัวนี้นะ อ่ะ เราก็มาแก้กัน อย่างเช่นผมต้องใส่ที่ตัวนี้นะ ผมก็จะเอา val.id มาใส่นะครับ กด save ดูใหม่ โอเคนะ อ่ะ ถ้ากด save ดู เดี๋ยวลองมา refresh อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้มี error นะครับ อ๋อ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมน่าจะต้องมาเปลี่ยน ค่าเริ่มต้นเป็น array นะ เพราะว่าเราเก็บเป็น array นะครับ โอเค อ่ะ มาดูใหม่ โอเคนะครับ ก็มาแล้ว ทีนี้เมื่อกี้นี้นะครับ ที่ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาแก้ไอตัว unique key prop นะ จริงๆ เราก็สามารถที่จะใส่นะครับ ไปที่ตัวนี้ได้เลย ก็คือจะเป็น key นะครับ แล้วก็กำหนดนะฮะ ผมจะเข้าถึง val.id นะครับ กด save ไป ทุกคนก็จะเห็นว่าหลังจากเราแก้เสร็จเนี่ย error ก็จะหายไปแล้วเห็นป่ะนะครับ เราทำถูกนะฮะ นี่นะครับ ก็เป็นการ debug เนี่ย คือไม่ต้องไปคอนโซลหรือว่าอะไรเลยนะครับ เราสามารถรู้ว่าเออ มันมีค่าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี error อะไรบ้าง ได้จากตัว dev tool เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ อย่างเช่นตัว component dataless เนี่ย เรามีการรับ prop มา 1 ตัวใช่ไหม ก็คือจะเป็น prop ที่ชื่อว่าอะไรครับ data เห็นปะมันก็จะมี prop ตรงนี้นะครับที่เรารับเข้ามา ข้างในเราก็สามารถดูข้อมูลได้ว่าไอ้ component ตัวเนี้ยมีการรับ props นะครับ ชื่ออะไร แล้วก็มีข้อมูลอะไรบ้างใน prop ตัวนี้เห็นไหมเนี่ยก็จะสะดวกขึ้นมากเลยนะครับผม นี่นะฮะ เนี่ยเราก็สามารถคลิกย้อนกลับไปกลับมาได้ระหว่าง component เพื่อดูว่าเออ มันมีค่าข้อมูลอะไรอยู่บ้างในนี้นะครับ เนี่ยเห็นปะนะครับ ใช้ debug ได้แบบง่ายมากนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวมายกตัวอย่างให้ดูอีกตัวหนึ่ง อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมจะทำตัว loading state นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสร้าง state ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งชื่อว่า loading นะครับ แล้วก็ set loading นะครับค่าเริ่มต้นผมก็จะกำหนดเป็น false นะครับ โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวข้างในตัวเนี้ยผมจะมีการใช้เป็นtry นะครับผม โอเค ก็ผมจะมีการใช้ try นะครับ ข้างในนี้ผมก็จะย้ายโค้ดตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็มีการใช้catch นะครับผม ดักจับ error นะ ถ้ามี error อะไรผมก็จะให้มันconsole นะครับเป็น something went wrong นะครับ แล้วก็ตามด้วยค่าจาก error message นะครับ โอเค ทีนี้สุดท้ายก็คือจะเป็น finally นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า fetch ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมก็ตรงนี้นะฮะ เวลาที่ก่อนที่เราจะ fetch ข้อมูลเนี่ย เดี๋ยวผมมาทำการ set loading นะ ให้เป็น true นะครับ แล้วก็หลังจากที่ fetch ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะ set ให้มันเป็น false เหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ยเราก็เอามาเช็คนะครับ ผมก็จะมาเช็คตรงนี้นะครับ ผมก็จะเอาตัว loading state มานะครับ เช็คว่าถ้าเกิดว่ามัน loading อยู่จริงใช่ไหม ผมก็จะให้มันขึ้นข้อความนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เอาเป็น tag p แล้วกันว่า loading dot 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 นะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้มันเรียกใช้ตัวcomponent ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือโหลดข้อมูลมานะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ loading state ของเรานะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกด save ไปนะครับ ทีนี้มาดูที่แอปพลิเคชันของเราทุกคนก็จะเห็นว่าด้านขวาเนี่ยมันจะมี state อีกตัวหนึ่งเพิ่มมาเห็นป่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเออมันคือ state อะไรก็เหมือนเดิมนะ มาคลิกตรงนี้ได้เพื่อดูชื่อมันเห็นป่ะ ก็คือเป็น loading นะ อ่ะ ตอนนี้ค่ามันเป็น false อยู่นะครับ ถ้าผมอยากทดสอบ loading state นะครับ ให้กับแอปของผมเนี่ย ผมก็สามารถกดติ๊กตรงนี้ได้เลยเนี่ยที่ checkbox ปุ๊บ ทุกคนก็จะเห็นว่าพอเราติ๊กเนี่ยจากเดิมเป็น false มันก็จะกลายเป็น true ซึ่งเห็นไหมฮะว่ามันขึ้น loading ให้ดูแล้วเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าอ๋อโอเค สามารถทำ loading ได้แล้วนะครับพอเรารู้แล้วว่าทำได้ก็ติ๊กออกก็ได้นะครับ เป็นการ test นะครับทดสอบในการ debug นั่นเองนะครับโอเคนี่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับที่อยากจะมายกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับในการใช้ React DevTools นั่นเองนะครับทุกคนก็เนี่ยจะเห็นได้ว่าทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสบายขึ้นมากจริงๆนะครับใครที่อยากจะมาเขียน React.js นะครับก็อยากให้เรียนรู้การใช้งานเครื่องมือตัวนี้ไว้นะครับจริงๆก็ใช้ไม่ยากเลยนะครับก็เนี่ยเอาไว้ดูค่าต่างๆในการ debug อะไรพวกนี้นะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับแนะนำว่าให้ใช้เลยนะครับผมโอเคครับก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับสำหรับเจ้าเครื่องมือตัวนี้นะบอกเลยว่าดีมากๆนะครับใครที่จะมาเขียน React เนี่ยควรใช้เลยนะครับผมโอเคก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ